หนึ่ง สอง
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเหรอ
เปิดแบบเงียบๆ
ไม่ต้องพูดอะไรเลย
อ๋อ
เปิดแบบเงียบๆไหมเออ
เออ
เงียบๆสักสักสามสิบวิ
โอเคครับ
อุ้ยนาน เออเออเอา
อย่า เราไม่ต้องพูดนะ เปิดแบบเงียบๆ คนดูเขาจะได้งง แบบถ้าเราเงียบอะ แบบถ้ามันพูดหน่อยอะ คนดูเขาจะแบบ จะอ๋อ เขาแกล้งอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราเงียบอะ มันก็จะแบบ คนดูเขาก็จะ <chuckles>
<laughs>
คนดู <laughs>
มันไม่เงียบตั้งแต่คนนี้แล้วเนี่ย
สาม สอง หนึ่ง
แต่ว่าเราเราทำอะไรนะพี่
สามสองหนึ่งเฮ้ยแต่ว่าเราทำอะไรนะ
อืม โอ๊ย เอา โอ๊ย บี บี ต้องสาม สอง หนึ่งบ้างแล้ว บี
ปิดไมค์เล่นว่านะว่า
เอา <laughs>
ว่าแล้ว
เอาสามสองหนึ่ง
แต่ว่าเราทำอะไรนะ
ดูมดูมดูมโอ้
สาม สอง หนึ่ง
เอาทำไมไม่พูดสามสองหนึ่ง
สวัสดีด้วยนะครับ
แซว ไม่บอกก่อนเขาวันนี้เรามาทำอะไร
เออ
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแข่งรถกันนะครับแต่ทุกคนไม่รู้นี่ก็คือวันนี้เราไม่ได้มาย่างไก่หรือว่าสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันใน
แถว
GTA อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็ <laughs> สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันใน GTA แล้วเราจะทำอะไรกับเมืองนี้แน่นอนว่าพวกเราก็จะมาฆ่ากันเหมือนเดิม
เอาละครับ สนุกโซเชียลสนุกจังโว้ย โอ้ย
วันนี้เราจะมาแข่งรถหนึ่งร้อยวันกันนะครับเรามาดูกันว่าหนึ่งร้อยวันนี้พวกเราจะทำอะไรและแน่นอนว่าพวก
วันนี้จะมาแข่งรถแล้วก็ไล่ยิงกัน
เอื้อ
ไป แล้วเราใช้ปืนอะไรอ่ะ ปืนพกสีทองเหรอ
ใช่ปะ
ใช่
โอเค
เดี๋ยวผมจะไปกับดีมส่วนคุณเวฟจะไปกับพี่บี
เนี่ย
ได้
ใช่ไป
yeah
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็จะจะมาเล่นอยู่ในจี
ใครใครเป็นคน
ที เอ
เมื่อไหร่จะได้ไปเนี่ย
คุณเวฟเปิดแบบ energy สูงๆให้ดูหน่อย
สวัสดีครับ ไป หนึ่งสอง
หนึ่ง สองสาม
สาม
ไป เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ฮิวเลือดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ถือปืนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเขาไปแล้วบี
เฮ้ยเราไม่ต้องรีบเราตามหลังเราได้ยิงถนัดกว่า
ดิมดิมหลบหลบหลบอยู่ในป่าแอบแอบ
เฮ้ย
หลบอยู่ในป่า
พี่มันไม่มีศักดิ์ศรีนะ
เฮ้ยไม่มีอยู่แล้วดักเข้าป่าเร็ว
<chuckles>
ดักเข้าป่า
คันนั้นต้องจอดรอแล้วเพื่อจะได้ยิงกัน
เออเออไม่งั้นมันดักไม่ได้ดิมขับไปไหนเนี่ยเขาไม่ได้แข่งกันนะ เอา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 คว่ำคว่ำคว่ำ ย้อนย้อนกลับไปย้อนกลับไป เฮ้ยดีมันไม่ขับรถไม่สนอะไรไปแล้วลงดีกว่า ลงดีกว่า
เฮ้ยแซว
เฮ้ย
<laughs>
โอ้โห หนึ่งแต้มครับติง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 
หนึ่งแต้มไปแล้วนะเจอกัน
ไปเดี๋ยวเราขับเองดิม
เอาเอาเสื้อขับเหรอโอเค
เออ ไม่เห็นขยับหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
ไปแล้ว
เดี๋ยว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  อืมอืมยิงคู่ดิมยิงคู่
เอ้ยโอ้
เอ้ยโดนหนึ่งคนเออ
เอ้ยเรียบร้อยเอ้ย
โหย
เออรถถอยหลังเอง
เฮ้ยมันมัน
เฮ้ย
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายแล้วเนี่ย
ออกมัน อยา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 
อ้าว
เอ้ยเออสองสองสองแต้มสองแต้มสองแต้ม
รอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อน รอก่อนเฮ้ย
สองแต้มเออ
เฮ้ยยังไม่ทันขึ้นรถ
กี่แต้มแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยห้ามชน
กี่
เฮ้ย
รถดิรถมันรถนี่ดู
ไม่ขึ้นรถกันหรอไม่ขึ้นรถกันหรอต้องยิงบนรถ
เออเออเออ
เออ
เอาแล้วเมื่อกี้ผมขึ้นรถยัง ไปไปดิมไปเลย เดี๋ยวเรายิง ดีม
เราต้องหาที่แอบเราต้องหาที่แอบ
ดีม
ผมผมตาย
ดักดักดักทาง
อ๋อ
ผม
โค้ง
ดีมตาย
ตาย
ก็นึกว่าขับวนทำไมวะ อือหืออือหืออือหือ
เอาเอาเอา เอาเอาเอา
อ่าความความ
ผมว่าตรงเนี้ยใช่เลยเขาจะผ่านเราไปแบบฟิวแบบเดจาวูอ่ะ
เดจาวู ไปดีม
ได้ยินเสียงรถหรือยังเนี่ย
มาแล้ว
ขับขับผ่านไปแล้วเปล่า นี่ไง
ไม่โดนเลยวะ
ไม่โดนเลยอะ
ดิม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 
เฮ้ยต้องตามหลังแหละได้เปรียบ
ดิมดิมดิม
ตามตามหลังได้เปรียบเลยเห็น
เฮ้ย
โอ
เห็น้
ย
โดนปะ
มีคนตกรถ
ตูมตูมตูม
มีคนตกรถ
เฮ้ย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 ยิง
เฮ้ยเฮ้ยเกิน
เอือ
อุ้ยอุ้ย
เกิน เกินเกิน
เฮ้ยใครตกรถอ่ะใครตกรถอ่ะ
เฮ้ยใครกระสุนปืนอะไรวะเมื่อกี้
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ใช่เหรอเขาอยู่ข้างหลังเหรอ อ๋อเออว่ะ
เดี๋ยวพร้อมนะ
พร้อมพร้อม พร้อมแล้ว
เฮ้ยแซวคนยิงบุคคลที่หนึ่งเปล่า
อ๋อมาดิ บุคคลที่หนึ่งก่อนแป๊บนึงยังไม่ปรับยังไม่ปรับ
<chuckles> ยิงยิงยิงเลยยิงเลย
ยังไม่ มองไม่ค่อยเห็นด้วยอ่ะ
เออเซลใส่หน้าไก่ไง
เออ
หน้าไก่ใส่หน้าไก่
ไม่ ไม่ใช่หน้ากากแต่เป็นหน้าไก่
แหม
อืมดิฟโชว์ดิฟโชว์
ผมนี่ก็ขับรถเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าเอานะ
สวยสวยไหมเล่า
อันนี้อันนี้อันนี้แหกโค้งอันนี้อันนี้แหกโค้ง
เฮ้ย
ว่าผม คิดอะไรอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
ว้ายตาย
เอ้
เฮ้ยโดนโดนโดน
เอ้า
ยโธ่
วนไปไปเร็ววี
เฮ้ยเร็วเร็ว
ไป
มีฟื้น
รีบขึ้นรีบขึ้น
ไม่ได้ผมตาย
มีฟื้นโอ้ยเอา
ไปเอ้ย
ผมตาย
โทษโทษ
อะไรขึ้นขึ้นรถก่อน
โทษโทษ
ไม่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 
โอ้ย
เอ้ยโดนใครวะ
มัวหมดแล้วเนี่ย
นี่มองไม่เห็น
ไป
นิดนึง
ล้างแขนไปล้างแขน
อย่าลืมคาดเบลนะครับ
เออ
เฮ้ยเขาได้เรา
อ่า
เออ
แต้มเยอะ
อ่
เพื่อ
ได้ได้หลายแต้ม
า ดิมล่วงล่วงดิมดิมดิม
สวยสวยสวย
ดิมตายเราตาย
ล่วงล่วงล่วง เฮ้ยไล่ยิงตามมาแล้ว
อันนะอันนะ ดิม
เช้าผมมีแผนแล้ว
โอ้ไม่เห็นเลยเนี่ย
แผนนั้นก็คือ
เราจะขับลงเหวไปเลย
เออสวย
ขับลงเหว
ตายกี่รอบแล้ววะเนี่ยอยู่กับทีม
เฮ้ยขยับจอถอย
เอ้ย โอ้ คนขับกระเด็น
เฮ้ยผมกระเด็นออกจากรถผมมาลงผมกระแทกพื้นตาย
อะไรวะเนี่ย
พี่เชล
เฮ้ยวัดจะวัดเหรอ
รู้ได้ไง
เอาแคสเอา
อ้าว
เรียบร้อย
โอ้ แบบกระเหลื่อมมือ
แบบกระเหลื่อม
อย่างวะ
เฮ้ยดูดิ
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
เฮ้ย ดักแบบนี้เลยเหรอ
มาผมขับขับเองยิงเองมา
เฮ้ยแน่ใจหรือเปล่า
ขับเองยิงเองนักเลงพอ
เออ
โอ้ย
นี่เป็นไงเก็บสอง
เขายังไม่เอากัน
อ๋อเหรอ
เฮ้ยรอดีมก่อน
โอเค
ไม่มีมาเอาปืนแบบโอ้ปืนกลปืนกลมายิงว่ะ
คนละคันไหมจะได้แบบมันหน่อยสองคนมันแค่นี้มันน้อยปะ
อันนี้แข่งกันหรือแข่งยิงไปเรื่อย
ๆแข่งยิงด้วย
เออแข่งยิงใครถึงก่อนใครถึงไหนวะ
ถึงธงอะ
ถึงข้างล่าง
แล้วดีมคันไหนวะเนี่ย
บอกไม่บอก
สีส้มใช่ไหม เบิ้ลเบิ้ล
<laughs>
อืม
วุ่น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 
เฮ้ยหมุนหมุนซ้ายหมุนซ้าย
วุ่นวุ่น
หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขวา
วุ่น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 
ไปไปลุย
เลย
ลุย แปม
แซวเรามาวัดกันดีกว่า
ลบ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  โอ้ รถพริกเผ็ดมากเร็วเผ็ดมาก อุ้ยเผ็ด
หมูรถหมูรถหมู
เผ็ดมากทำไมอ่ะ
ผมช่วยเองเอาเอามันพริก
พริกหมู เออโอ้
พร้อมนะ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 
ไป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 อย่าเพิ่งยิง
ไปเลยโอ้ สิบวิค่อยเริ่มยิงกัน
อืม
เฮ้ยเซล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 
โอ้โหดิมโอ้ดิมโคตรเก่งอ่ะดิมโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยตาย
เอาสรุปแซวไม่ยิงเหรอ
อ๋อเอายิงยิง
อ้าว
ก็ยิงแล้วไง
เอา เอาเอาผมผม
มาดิแซว
มาดิคุณเวฟมา
พี่
นี่
พี่
มาดิเอาโดนเหรอเนี่ย
มานี่ อืม ไม่ได้คาดเข็มขัด นี่แน่อู้อะไรวะผมรัดเข็มขัดแล้วนะผมผมจำได้
เอาเรายังไม่ได้รัดเลย
อ้าวไม่รัดกันใช่ไหม
แล้วรถตกลงไปข้างล่างอ่ะ
เอาแซวเออ ครับไม่ลืมหรอก
เปียหมอ เปียหมอ
เฮ้ย
โอ๊ย
อุ้ยหูให้ professional ขับเอือ ระวังรถหนีนะ เฮ้ยเอ้ารถหนีไปแล้วนั่นน่ะเห็นปะ
เอา เออเขาสลับคัน เหี้ย
ปิ้วปิ้วปิ้ว้
โอ
ปิ้ว ปิ้วโอ้ยิงไม่โดน
ง่วงหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ตอนแรกบอกจะไปถึงเขาเส้นชัย ยังยิงกันอยู่ปะเนี่ยยิงเหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวก็ไม่รู้ไม่รู้แต่ยิงอยู่เนี่ยนะ
ศึกครั้งนี้จะไปจบลงตรงไหนวะ แล้วตอนนี้ตอนนี้เรารถคันสีส้มกันแล้วรู้ป่ะ
เอาเหรอ
เออพวกเขาคันสีขาวกันหมดแล้ว
ตลก
เอาสลับกันตอนไหนวะเนี่ย เอาไม่ให้ขึ้นรถกันเหรอ โอ้ย เอา เฮ้ยผู้ไหนยิงวะ
โอ้
ยิงโห
ย
ยิงยิงจังเลย ยิงจังเลย แซว
งงหมดแล้วเนี่ย
ดิฟดิฟยิงกันดิฟยิงกัน
ขับอะไรวะ เราเลยขับรถสีขาวสลับมาเป็นสีส้ม
ทำไมมันเปลี่ยนได้วะคุณเวฟ
นั่นดิ
จริง
ทีมเราก็ชนะแล้วโว้ย
เย้
เอ๊ะ
อ้าวเกมแคส
เอาเจ้า
อ่ะ
เฮ้ยสองคนหลบนั่งหลบสองคนดีกว่าแซว แบบเราอยู่ข้างหลังแซวอยู่
มามาสิครับ
ที่แบบเป็นให้น้ำไหลอุ้ย
ว้าเป็นไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยไปด้านข้างว่ะ
ดีมาดีมาต่อหลัง
ได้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 
โอ้
โอ๊ย
อ้าวไม่นั่งแล้วว่ะ
ไปได้เลยพี่ไปต่อหลัง
เอา
เอ้ยเอาเอาเป็นเอาเป็นอันนี้ดีกว่าจะมีจะมี
เอา
มันจะมีวิสไซที่เป็นแกนเนเตอร์
เอา เอา
เอา
เอา
โดนไฟลวกตาย
เอา
ถ้าถ้าสามคนนั้นไม่มีคนถ้าคนใดคนหนึ่งไม่มีความสามัคคี จะมีการระเบิดตุ้มทันทียืนชิดกันเลยหลังติดกันเลยจะได้รู้ว่าความสามัคคี
สองคนพอสองคนพอมา
คือพลัง อุ้ย
<laughs>
เล็งหัวก่อน
เล็งหัวคนข้างหน้า
เอา เอา
เอา
พร้อมนะ
มา ยิงเลย
ยิงแล้วยิงแล้ว
ไหน
เอา
ยัง
โอ้
ก็อุตส่าห์มีสมาธิจ้องตั้งนาน
สาม สอง หนึ่ง
เอา
อ้าว
วิ่งหลบมาวิ่งหลบวิ่งหลบมา
มาดิมาดิมาดิ โอ้โหโอ้โหโคตรเท่เฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้า
พี่บีขอรัวๆพี่บีขอรัวๆขอรัวๆขอรัวๆโอ้ยโอ้ย
รัวๆใช่ไหม
เจ้า
ไฟไหม้ตายก่อน
ขอรัวๆใช่ไหมเออแป๊บหนึ่ง
ได้ขอรัวๆ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าอย่าลืมคำว่าพอดีนะ
เรา
เอออย่าลืม
ได้ได้มีคำว่าพอดี
เฮ้ยลองสะกดก่อนสะกด
ไม่ต้องห่วง พอสระอีไม่เอก เออนั่นแหละ
อ่าทุกคนเตรียมตัวตายทุกคน
<laughs> พี่
พร้อมยังหุย
โอ้ไปละ
เฮ้ยหลบเราต้องกิ้งหลบเครื่องบิน
ไปแล้ว
ได้ได้
โอ้โหว้าว ใครที่รอดใช่ไหมใครที่รอดถึงจะชนะ วู้ฮู้เอาพื้นนี่วะ
เรารอดเรารอดเรารอด ว้า ไม่โดนเลยไม่โดนเลย
เออไม่โดนเหมือนกันเฮ้ยผมไม่โดนจริงๆเนี่ย
ก็ไปอยู่บนหัวเขามันก็ไม่โดนดิ
โอ้ยล่วง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มามาคุณเวฟมามา
เฮ้ย
ดีมันจะขึ้นดีมันจะขึ้นเอา
โอ้
เฮ้ย อ่า
เฮ้ยไป
ไป พร้อมเหาะยังคุณเวฟ
พร้อมแล้ว
เฮ้ย
ไปเหาะที่ไหน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เอ่อ ข้างล่างน่าจะดีนะ
จริงเหรอ
ข้างบนข้างบนข้างบนดีกว่า
อืมเฮ้ยลอดลอดลอดสะพานเออคิดเหมือนกันเลย
เฮ้ยลอดลอดใต้สะพานแซว <laughs> รอดรอดรอดเอาแบบไม่ไม่เอาวงใหญ่อะเอาแบบไอ้น่ะไอ้เสาเสาแท่งๆอะ
เสาแท่งๆไหนอะ
เห็นปะน่ะเสาแท่งๆอะ
อ๋อโอเค มันจะรอดได้เหรอ
ได้เราฝีมือเรา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เราต่ำมากเลย
มันขับยากอ่ะตัวเลขอ่ะ
<laughs> ขอลองบ้างขอลองบ้าง
เอาเอาดิ
เราอะฝึกมาเยอะ
เฮ้ย
ขับแบบเนี้ย
ไหน
เฮ้ย
อยากรู้มันจะขนาดไหนเชียว
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะโอ้พี่บีขับรถเก่งอ๋อ
ดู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 
เอาเลยเอาเลยเฮ้ย
เอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงนิดนึงลงนิดนึง
เราเราเราหายไปไหนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยรอดเหรอวู้ของจริงของจริง
เห็นปะพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบยากขึ้น เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ของจริง
เฮ้ย วู้ฮู้